เครื่องถม หรือมักเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ถมนคร เป็นงานศิลปหัตถกรรมชั้นสูงที่คนนครศรีธรรมราชและคนไทยภาคภูมิใจมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในอดีตใช้เป็นเครื่องราชูปโภคของกษัตริย์ หรือเป็นเครื่องยศของขุนนางชั้นสูง อีกทั้งยังใช้เป็นเครื่องราชบรรณาการสำหรับกษัตริย์ประเทศต่างๆ สำหรับความเป็นมาของเครื่องถมนั้น สันนิษฐานว่าน่าจะเริ่มผลิตมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ส่วนที่มาของการผลิตเครื่องถม ปัจจุบันยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน บางก็สันนิษฐานว่าอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกส ขณะที่สมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงมีความเห็นว่าชาวนครศรีธรรมราชได้รับรู้เครื่องถมจากชาวอินเดีย ส่วนศาสตราจารย์วิสารศิลปกรรม ให้ความเห็นว่ายาถมไทยมิได้รับต้นตำรับมาจากประเทศใด หากเกิดที่ประเทศไทยโดยแท้ คือเกิดที่นครศรีธรรมราช ยุคสมัยปัจจุบันช่างถมเมืองนครก็ยังได้รับความไว้วางใจให้สร้างผลงานสู่ราชสำนัก
คุณค่าของเครื่องถมนครประกอบด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตั้งแต่วัสดุและก็คุณค่าในเรื่องของฝีมือประกอบอยู่ในงานชิ้นเดียวกันวัสดุที่ใช้ทำนั้นเป็นวัสดุที่มีค่าประกอบด้วยเนื้อเงินทองคำ แล้วก็ ยาถม สำหรับเครื่องถมนครนะครับ สามารถแบ่งออกได้เป็น3ลักษณะด้วยกันเป็นประเภทแรกก็คือถมเงินหรือถมดำเรียกได้2อย่างวัสดุที่นำมาทำก็ใช้เนื้อเงินเป็นหลักแล้วก็ผสมกับทองแดงบริสุทธิ์แค่ 5% คือใน100ส่วนนี่ จะมีเนื้อเงินบริสุทธิ์อยู่ประมาณ95ส่วนลักษณะที่2ก็คือ นำถมเงินเนี่ยที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยมาทำให้สวยขึ้นโดยการใช้ทองคำผสมกับประหลอดแล้วก็มาทาเคลือบทับลงไปบนผิวของถมเงินแล้วไปให้ความร้อนไล่ประหลอดเมื่อประหลอดได้รับความร้อนนี่จะระเหยไปหมดเหลือเฉพาะทองคำเคลือบติดอยู่ที่ผิวของเนื้อเงินเรียกว่าถมทองลักษณะที่3ก็คือ ถมตะทอง วิธีการทำคล้ายๆกับการทำถมทองแต่ว่า ทาทองเฉพาะบางส่วนที่ต้องการให้เกิดจุดเด่น สำคัญที่สุดก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียกว่าการแรงเงาลวดลาย ซึ่งเป็นการเพิ่มคุณค่าทางด้านฝีมือ ทำให้งานที่สำเร็จเนี่ยมีลักษณะ เป็นรัศมีทอแสงแวววาว
วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชนะครับเป็นวิทยาลัยที่ก่อตั้งขึ้น ด้วยการถ่ายทอดภูมิปัญญางานเครื่องถมตั้งแต่ท่านเจ้าคุณม่วงก่อตั้งมาเนี่ยก็นับ ย่างเข้าปีที่110การเรียนการสอนณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังคง ใช้ ภูมิปัญญาโบราณนะครับอยากจะให้เครื่องถมเมืองนครเนี่ยครับเป็นเครื่องถมของคนทั้งชาตินะครับเป็นการอนุรักษ์สืบทอดคนทั้งชาติไม่ได้ว่าชาวแต่ชาวนครสืบทอดอยากจะให้คนทั้งชาตินะครับมาร่วมอนุรักษ์และสืบทอดงานตัวนี้ให้คงอยู่คู่ประเทศชาติต่อไปครับ
ในงานศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่นของเราเนี่ยส่วนใหญ่ 90% เนี่ยมันเป็นงานค่อนข้างเป็นงานพื้นถิ่นเดิม ช่วงหนึ่งเนี่ยของ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศเนี่ย เขาได้นำนักสร้างสรรค์เนี่ยมาทำงานร่วมกับช่างหรือครูช่างต่างๆเนี่ย โดยให้เกิดงานในทิศทางที่มันเป็นการสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ๆมันเกิดการต่อยอดของงาน ด้านนวัตกรรมของงานหัตถกรรม ในงานสร้างสรรค์ต่อยอดเนี่ยจะเข้ามาช่วยในการขยายตลาดเข้าไปสู่อีกด้านหนึ่งให้มันหลากหลายขึ้นอย่างเงี้ยนะครับในการทำงานเนี่ยของช่างเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ถึง เรียกว่า2ทิศทางเลยทิศทางหนึ่งก็เป็นทิศทางของงานอนุรักษ์ดั้งเดิมทิศทางหนึ่งก็เป็นงานที่เป็นรูปแบบใหม่ๆกับกลุ่มตลาดใหม่ๆช่างเองเนี่ยก็เรียกว่ามีแรงจูงใจในการที่จะ หาฝึกทีมงานขึ้นมาใหม่เพื่อมาทำตรงนี้ต่อถ้าตลาดมันไปได้อย่างเงี้ยนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งผลิตเครื่องถมที่สำคัญของไทย มีการสืบสานทางภูมิปัญญา อยู่คู่กับแผ่นดินไทยมานานกว่าหลายร้อยปี ปัจจุบันเครื่องถมยังคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีผู้นิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จึงควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ รักษาเครื่องถมเมืองนครให้คงอยู่กับประเทศไทยสืบไป
เครื่องถมนครเป็นงานปราณีตศิลป์ชั้นสูง มีกรรมวิธีการทำที่สลับซับซ้อน แฝงไว้ด้วยคุณค่าทางด้านศิลปะหลายๆอย่าง รวมไว้ในงานชิ้นเดียวกัน เป็นมรดกภูมิปัญญาที่ได้ทำถ่ายทอดกันมา ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน